มารอเก็บแสงตอนเย็นนะครับด้านหลังผมมันจะมี ทุ่งนาแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตก ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นรออีกแป๊บนึง ตอนนี้ก็ 17:45 น.ครับ รอสักแป๊บนึง เพราะพระอาทิตย์ยังไม่ตก ดีเห็นไหมถ้าตั้งกล้องอย่างนี้มันจะย้อนแสงเข้ามาจากตรงนี้ ผมก็เลยเอา มือถือตั้งเอียงไว้ประมาณนี้ เพื่อไม่ให้แสงจากด้านนี้ มากระทบที่หน้าเลนส์ตรงนี้โดยตรงนะ ตัวกล้องที่จะเอามาเก็บภาพ ยามเย็นก็ลักษณะเดียวกัน วันนี้ก็พกอุปกรณ์มาแบบนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นกล้องในยุคปัจจุบันมันก็ไม่แปลกแต่นี่มันเป็นกล้องในตำนานก็คือ 500D ตัวที่ผม รีวิวไปก่อนหน้านี้ เลนส์ก็เป็นตัวนี้นะครับ 55-250 แล้วก็นี่ครับ EOS 500D คือก่อนอื่นต้องเล่าแบบนี้ก่อน ใน ยุคแรกของกล้องดิจิตอลเนี่ย หลังจากที่มันเริ่มมีขึ้นมาตั้งแต่ยุค 350D มันก็เป็นที่นิยมขึ้นมาเรื่อยๆมันก็พัฒนา ไม่หยุดเลยจนมาปัจจุบันก็จะมี Wi-Fi แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็น 4K ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอชมภาพกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็อาจจะ เก็บเป็นบางส่วนก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้แสงก็ เริ่มเบาลงแล้วอากาศก็เย็นขึ้นจากเมื่อกี้10นาทีก็ 17:51 น.ด้านหลัง เบาลงเบาลง ก็จะเก็บอีก ชุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเก็บอีกชุดหนึ่งประมาณนี้ ในเซตนี้น่าจะเป็น กลุ่มเมฆตรงนู้นนะฮะ นี่ตรงนี้ โอเค ยังทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แจ๋ว ก็เก็บ ภาพรวมๆก็เป็น กลุ่มเมฆแบบนี้ ที่มันจะมีแสงไลท์ออกมาหลังตัวเมฆถ้าเป็นแบบคนอย่างที่ ถ่าย ในแบบที่เตะฟุตบอลกันเมื่อวานก่อนเตะฟุตซอล ก็จะเหมือน rim light แดดตีมาด้านหลังใช่ไหม แล้วเราก็เก็บภาพจาก ด้านหน้าเข้ามา ก็จะมีแสงเงาด้านหลัง แต่อันนี้ไม่มีแบบ มันเหมือนแดด มีเมฆกลุ่มใหญ่มาบังไป เร็วไปหน่อย จริงๆอยากให้มันไล่ลงมามันไม่ทันฮะเพราะวันนี้ร้อนมาก39-40 องศานู่น ร้อนจริงๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆนะครับ นี่ฮะ มุมของที่ผมถ่ายมันก็จะประมาณนี้ ไล่จากท้องนาไปแล้วก็มีเมฆเป็น background อยู่ด้านหลัง แล้วเราก็จะเก็บภาพในลักษณะนี้อีกทีหนึ่ง มันมีทิวฝนอยู่ตรงนู้น นี่ฮะตรงนี้เป็นฝนเห็นไหมครับ ไม่รู้อยู่แถวทิศไหนแต่มันจะเป็นกลุ่มฝน ที่ตกมาแต่ยังไม่มาถึงนี่ ยังถ่ายต่อได้ นะครับ อากาศดีในช่วงเย็น อีก2 นาทีจะ 18 นาฬิกาครับเป้าหมายของเราคือเจ้าดวงอาทิตย์ดวงนี้ ซึ่งมันจะลงมาจนเกือบจะมืด คงต้องเฝ้ามันอีกหลายวันนะครับ กว่าจะได้ภาพ ที่ต้องการเนี่ยนะ กล้องตัวแรกที่ผมใช้ เป็น Canon นะครับจำไม่ได้แล้วเป็นกล้อง compact แล้วก็ ที่เป็นดิจิตอลเป็นกล้อง compact Canon PowerShot ที่เป็นฟิล์มก็จะเป็น Canon 350นะครับเป็นฟิล์ม ท้ายคลิปก็จะมีภาพนิ่งจากเจ้าตัวนี้มาให้ รับชมกันครับ ขยับมุมก่อนจะได้เห็นผมเวลา ไปเล็ง สวยเลย กลุ่มฝน ใช้ได้เลย เสียอย่างเดียว สภาพแสงมันไม่พอในช่วงแรก เนี่ยถ้าเห็นในคลิปจะเห็นว่าตรงนี้ ตรงนี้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 เห็นไหมฮะ เนี่ย มันอยู่ด้านหลังแล้วมันก็ยังไม่ลงมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันอีกรอบนึง มองเห็นอยู่ใช่ไหม ตรงส่วนนี้ มันก็จะได้มาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาต่อ ฟ้ามืดกว่านี้อีกนิดนึง เห็นไหมครับว่าเวลาออกมาถ่ายคลิป เราต้องรู้ว่า อุปกรณ์ที่ใช้มันไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้ อย่างไมค์ที่ผมใช้ก็เป็น Type C กล้องที่ใช้นี่ก็เป็นมือถือซัมซุงที่มันมี เป็น Type C ธรรมดา มันก็จะเบามือเราด้วยนะครับ แล้วส่วนใหญ่คนที่ เขาซื้อสินค้าเขาจะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับมันไม่ได้ดูเพื่อความบันเทิงอย่างนี้ผมน่าจะติด Canon เอาไว้อุปกรณ์ของ Canon นะครับ ก็น่าจะเหมาะอยู่ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ น่าจะพอแค่นี้ครับ 18 นาฬิกากว่าๆแล้วจะทุ่มแล้ว ก็ เอารูปไว้ดูท้ายคลิปนะครับคลิปนี้ยาวประมาณ9 นาทีครึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ